ในเรื่องอวกาศ สหภาพโซเวียตออกตัวได้เร็วและแรงกว่าสหรัฐอเมริกาอย่างมาก พวกเขาส่งดาวเทียมดวงแรกขึ้นสู่วงโคจรได้ก่อน ส่งมนุษย์ขึ้นไปโคจรรอบโลกได้ก่อน และด้วยพลังทางเศรษฐกิจและความต้องการเอาชนะโซเวียตให้ได้ ทำให้สหรัฐมุ่งมั่นที่จะไปดวงจันทร์ให้ได้ก่อนโซเวียต ขณะที่พอถึงยุคนั้น พลังทางเศรษฐกิจและความทะเยอทะยานที่น้อยลง ทำให้จนถึงปัจจุบันคนรัสเซียก็ยังไม่ได้ไปดวงจันทร์ ขณะที่สหรัฐใช้จรวดแซเทิร์นไฟว์ในการพิชิตดวงจันทร์ โซเวียตก็พัฒนาจรวดเพื่อการนี้เช่นกัน แต่การที่โครงการนี้จะเป็นโครงการลับ และต่อมาก็ล้มเหลวไป จรวดรุ่นนี้ก็เลยไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ แต่ก็มีการเรียกมันชั่วคราวว่า N หนึ่ง หรือ สิบเอ็ด เอ ห้าสิบสอง โดยตัว N นั้นย่อมาจากคำว่า Nositel หรือคำเดิมว่า Raketa Nositel ซึ่งหมายถึงจรวดส่งหรือ Rocket Booster ในขณะที่ฝ่ายนาโต้เรียกมันว่า จี วัน อี หรือ เอส แอล สิบห้า จรวด N หนึ่ง เริ่มขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้การนำของเซอร์เกย์ คาราโลฟ ผู้รับผิดชอบเรื่องการส่งดาวเทียมดวงแรกของโลก และมนุษย์คนแรกของโลกขึ้นสู่อวกาศ ซึ่งถือว่ามันเริ่มต้นช้ากว่า Saturn ไฟว์ ของสหรัฐอยู่หลายปี เพราะโครงการของสหรัฐเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก แรกเริ่มเดิมทีแล้ววางแผนกันว่าภารกิจ N หนึ่ง น่าจะเป็นการที่มันจะต้องสามารถบรรทุกสัมภาระได้ถึง ห้าสิบ ตัน เพื่อนำไปใช้สำหรับการจัดส่งสถานีอวกาศทางทหารขึ้นสู่วงโคจร และการส่งยานที่จะนำมนุษย์ไปยังดาวอังคาร โดยในจรวดขั้นสุดท้ายจะใช้เครื่องยนต์พลังงานนิวเคลียร์ และในการประกวดแบบในโครงการจรวด N Series สำหรับกองทัพ ก็ปรากฏว่า N หนึ่ง ของโคโรเลฟใหญ่โตที่สุดในบรรดาจรวดสามแบบที่ส่งเข้าประกวด และปรากฏว่าทางกองทัพเลือกที่จะให้พัฒนาจรวด N สอง และ N สาม ซึ่งคนอื่นๆออกแบบมา ส่วนตัวจรวด N หนึ่ง ก็ตกกระป๋องไปตามระเบียบ เพราะกองทัพมองว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการจรวดที่ใหญ่โตแบบนี้ โครงการก็เลยถูกนำไว้บนหิ้ง แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการหยิบยกเรื่อง N หนึ่ง มาพูดกันอีกครั้ง และในกลางปีนั้น คาราโลฟก็ได้รับเงินก้อนเล็กๆให้มาพัฒนา N หนึ่ง และในที่สุดก็มีกำหนดการให้มีการทดสอบจรวดครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพอดีกับในช่วงนั้นสหรัฐก็ประกาศจะส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ คาราโลฟก็เลยเสนอแนวคิดเรื่องการส่งคนโซเวียตไปดวงจันทร์บ้าง งานนี้เขาเสนอให้ใช้ยานอวกาศรุ่นใหม่ ซึ่งต่อมาเราก็จะเรียกมันว่ายานโซยุซ สำหรับกรรมวิธีในการไปดวงจันทร์นั้น พวกเขาจะทยอยส่งส่วนต่างๆไปโคจรรอบโลกก่อน เมื่อพร้อมแล้วส่วนประกอบเหล่านี้เองก็จะทำการเชื่อมต่อกัน และมุ่งหน้าสู่ดวงจันทร์ เรื่องนี้ดูจะเป็นเรื่องที่ง่าย เพราะเท่ากับว่าเราไม่ต้องส่งจรวดที่สามารถแบกสัมภาระได้เป็นจำนวนมาก แต่ที่ต้องชดเชยนั่นก็คือเราจะต้องส่งจรวดขึ้นไปให้ถี่ขึ้น เพื่อว่าส่วนที่จะส่งขึ้นไปจะรออยู่ก่อน จะได้ไม่ต้องรอนาน แต่ในยุคนั้นโซเวียตก็ยังไม่มีจรวดอะไรเลยที่จะสามารถแบกรับสัมภาระระดับนั้นได้ คาราโลฟก็เลยต้องนำเสนอจรวด N หนึ่ง ที่สามารถบรรทุกสัมภาระได้ ห้าสิบ ตัน แต่ขนาดของมันก็เล็กกว่าแบบที่ท้ายที่สุดก็ถูกนำมาทดสอบจริงอยู่มาก สำหรับขุมพลังของจรวดรุ่นนี้ วาเลนติน โซลุนสโก ที่ยุคนั้นผูกขาดเรื่องการออกแบบเครื่องยนต์จรวด เสนอให้ใช้ อาร์ ดี สองเจ็ดศูนย์ เครื่องยนต์รุ่นใหม่ของเขา แต่คาราโลฟก็มองเห็นข้อบกพร่องของเครื่องยนต์รุ่นนี้ ความเห็นที่ไม่ลงรอยต่อกัน ทำให้สองสิงห์ผิดใจกัน งานจึงไม่เดิน ทางการต้องตั้งคณะกรรมการเพื่อหาทางออกแบบสำหรับปัญหา ซึ่งคณะกรรมการก็เห็นด้วยกับแนวคิดของคาราโลฟ แต่การที่โชลุนสโกปฏิเสธที่จะปรับปรุงเครื่องยนต์ของเขา คาราโลฟก็เลยต้องหันหนีไปหา นิโคไล ชูลุนเซนคอฟ นักออกแบบเครื่องยนต์เจ็ตที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ด้านจรวด ครุสเชฟ เสนอให้ใช้เครื่องยนต์แบบ เอ็น เค สิบห้า ซึ่งถือเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็ก ในทางปฏิบัติจึงต้องแก้ปัญหาในการส่งจรวด โดยการใช้เครื่องยนต์เป็นจำนวนมากต่อจรวดหนึ่งลำ ช่วงนั้นกองทัพโซเวียตก็ยังลังเลที่จะให้การสนับสนุนโครงการที่ฝ่ายทหารไม่ได้ประโยชน์มากนัก แต่ฝ่ายนักวิทยาศาสตร์ผลักดันโครงการดวงจันทร์อย่างหนัก ท้ายที่สุดกองทัพก็เลยต้องตัดสินใจสนับสนุนโครงการของวลาดิเมียร์ เลโคเม คู่แข่งของคาราโลฟ โดยโครงการของเชโลเม เรื่องการส่งมนุษย์ไปโคจรรอบดวงจันทร์เท่านั้นไม่ได้ลงจอด เมื่อโครงการเจมินายของสหรัฐมีความคืบหน้าสำหรับการพิชิตดวงจันทร์ คาราโลฟจึงต้องไปกดดันนิกิตา ครุชชอฟ ผู้นำของโซเวียตเรื่องการส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ให้ได้ก่อนสหรัฐ แต่เนื่องจากตอนนั้นเรื่องโครงการเชื่อมต่อยานกลางอวกาศยังไม่มีการศึกษาที่เพียงพอ ถ้าจะรอผลการศึกษาก็เกรงว่าจะไม่ทันการคาราโลฟ จึงต้องหันมาใช้วิธีเดียวกับสหรัฐในการส่งมนุษย์ขึ้นไปดวงจันทร์ งานนี้จรวดส่งก็ต้องจึงใหญ่โตมโหฬาร เขาเลยเสนอให้สร้างจรวด N หนึ่ง แบบที่ใหญ่กว่าเพื่อนำ แอล สาม ไปดวงจันทร์ ซึ่ง แอล สาม ก็คือยานโซยุซที่นำมาปรับแต่ง และติดกับยานลงดวงจันทร์เข้าไป ซึ่งแบบของเขาก็ได้รับเลือกในช่วงกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แต่ครุชชอฟก็ตกจากอำนาจในปีเดียวกัน ทีมของคาราโลฟกับชาโลเมียก็เลยกลับมาทะเลาะกันอีกครั้ง ท้ายที่สุดทางการก็เลยสั่งให้พวกเขาลอมซอมกัน โดยสำหรับภารกิจการโคจรรอบดวงจันทร์ ส่วนโครงการ N หนึ่ง และ L สาม ของคาราโลฟก็ให้ดำเนินการต่อไป แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก คาราโลฟก็กลับมาป่วยตายเสียก่อน งานต่างๆ จึงตกมาอยู่กับวาซิลี มิชิน เจ้าหน้าที่ระดับรองของคาราโลฟ แต่มิชินไม่มีอิทธิพลทางการเมืองมากเท่ากับคาราโลฟ ทำให้ท้ายที่สุดแล้วก็นำไปสู่การพังลงของโครงการ N หนึ่ง และโครงการดวงจันทร์โดยรวม N หนึ่ง เป็นจรวดที่ใหญ่มาก มันเป็นจรวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกรุ่นหนึ่ง เป็นรองก็แค่ Saturn ไฟว์ เท่านั้นเอง ทั้งในเรื่องความยาว น้ำหนัก และการบรรทุกโดย Saturn ไฟว์ ยาวถึง หนึ่งร้อยสิบ เมตรครึ่ง น้ำหนัก สามล้านสามหมื่นเก้าพัน กิโลกรัม และน้ำหนักบรรทุกสำหรับวงโคจรรอบโลก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลกรัม ส่วน N หนึ่ง ยาว หนึ่งร้อยห้า เมตร น้ำหนัก สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลกรัม แต่น้ำหนักบรรทุกสำหรับวงโคจรรอบโลกนั้นได้แค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลกรัม สำหรับรูปร่างของมันจะเหมือนทรงกรวย ต่างจาก Saturn ไฟว์ ที่แทบจะเสมอต้นเสมอปลาย คาราโลฟก็ได้รับเงิน